พระพุทธคุณห้าสิบหกคาถา ภะ พระชิตาเยนะสัทธมาภัคคะปาเปนะตาทินา พยสัตเต ปะหาเสนโตพยสันตังนะมามิหังคำแปลพระสัทธรรมทั้งหลายอันพระพุทธเจ้าพระองค์ใดผู้มีบาปอันหักทำลายแล้ว มีพระฤทัยคงที่ทรงแจกแล้วพระองค์ใดทรงยังสัตว์ผู้กลัวภัยให้หายกลัวกับร่าเริงข้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้า ผู้มีภัยอันระงับแล้วพระองค์นั้นอานุภาพจงภาวนากันโรคโรคาไข้เจ็บทั้งหลายศัตรูมุ่งมาดมิอาจทำได้พินาศยับไปด้วยพระคาถา